โอเคครับ อยู่ในเซิร์ฟ Toy Story นะครับ เอาวันนี้ก็มาเล่นทอยให้ดูนะ ตามมาก็จะได้เป็นเอ่อกล่อง กล่องเอ่อเดี๋ยวแป๊บ เอาตามมาก็จะได้เป็นกล่องนี้นะ เอาเซตนี้เลย ก็จะได้เป็น V เอ่อห้าร้อย วี พี ก็คือประมาณ วี ห้า นะ สามไอตัว อาร์ พี ก็คือตัวเอาเอาไปเช่าเช่าเอ่อ เอ่อเช่าเอ่อตัวละครได้ตัวที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ จี ซี เดี๋ยวผมจะสุ่มของให้ดู นี่ก็ซื้อตัวละครได้เลยนะ ตัวละครก็น่าจะดีอยู่นะ ไปลองสุ่มให้ดูแล้วกัน โอ้ปืนห้าร้อยออก ใช่ปะ ใช่ใช่ปืนห้าร้อยออกง่ายนะผมว่า สักสองทีพอแล้วกัน โอ้กล่องโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดู โอเคครับก็อยู่ในเกมแล้วนะเดี๋ยวไปเปิดกล่องให้ดูละกัน มีคนคนเล่นเยอะนะ เมื่อวานเออประมาณ ที่หนึ่งที่สองยังประมาณมีสิบยี่สิบคนได้ เดี๋ยวเล่นให้ดูละกัน นี่ก็คือโปรโมชั่นตามมาได้ห้าสิบกับเก้าสิบเลยนะ โอเคก็มาถึงละ เปิดกล่องให้ดูนะ เป็นกล่องที่ผมเออ อ๋อยังไปแลกตอนเวลานะ โอ้มันเก้าสิบ อย่างเกลืออ่ะครับ ผมไม่มีเซตเลยอ่ะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดู สักตาสองตา ไม่มีหัวอีกเจริญ แล้วบอกแอดแอดของให้แป๊บนะ โอเคก็ได้ของมาแล้วนะ นี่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 กล่องเดี๋ยวเปิดให้ดู เฮ้ยห้าสิบไม่ออกเฉย ไซออกเฉย โอ้ยออกเฉยอย่างชอบเลยว่ะ ไซขายได้ประมาณยี่สิบบาทนะ ห้าสิบออกง่ายจัด มันกล่องเก้าสิบนี่ว่ะ โอเค ต่อไปเล่นไฮดู โอ้โหเจริญแม็กเหลือสี่สิบสี่ เอาสามสอง มาดิ โอ้เจ็บจัด อ่ะฮะมาเล่นมาเล่นสามร้อยนะ สามหมื่น วะ สาม ลองลองลองเล่นนี้ละกัน ใช่กันวะ ตีกันบอสนี่ มันเล่นเก้าสิบว่ะ เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ มันก็ถึกเกิน ยาฮูยาฮูยาฮู ผมขอไปเอาแม็กไปเอาไปกดแม็กกดยาก่อนละกัน รอแป๊บ ได้ตัวไซส์ก็ดีอยู่ นะจ๊ะ รอแป๊บ มาแล้วได้ละ เอ่อกดมาแล้ว เอ้า
แม่มาแล้วเหรอ ร้องอีกแล้วเหรอ
ใคร เสียบ้าใคร
ร้องอีกแล้วเนี่ยกลัวแต่ร้อง เอาน้ำมาด้วย
หลับด้วย ทำไมไม่หลับ
ฮะ
ไม่หลับให้เป็นไร
หลับอะไรกำลังจะเคลิ้มหลับ
เขาเล่นสแลกกันเอามีดเฉยอ่ะ
แม่แม่พักผ่อน
สวยพี่มารีสวย
ระเบิดเฉยอ่ะ ดูดีรออะไรล่ะ
แม่ เฉยๆแม่เลยสวย
มันก็ใช้แอปเหมือนกัน มันก็ใช้
อันนี้ ใส่บ้าง ดูนะ
ว้าวว้าวว้าว มันไม่บวกอ่ะต้องย้ายเซลล์ชาลา
โอ้ เจอรูปมันคนละรูป
แฮ่สั่งทำสองพันเนี่ย
คืออะไร
แม่เอารูปเนี่ยแม่เอารูปเนี่ยลง
ไปกูดีละไปโน้ตสั่งทำดีกว่านะ
ทีนี้ลิงตามแคปมาว่า แม่แม่เอารูปนี้งง
เอ้ยบอกว่าทำคลิปอยู่
มีมือเสียงดัง
เขาทำคลิปไหมอ่ะ
ทำไมเขาพิมพ์ได้นะโอ้โหโก้
นี่ก็พิมพ์อย่างนี้
นะ โก้
เออ
ทำไมถึงพิมพ์ได้
เออไม่ทำไมหนังจิ้มจิ้มได้
ก็มาละ ไม่รู้สู้ได้กันวะ คงสู้ได้นะ ไฟออกเฮ้ยไฟออกไฟออกไฟออกนะ ไม่ได้ยินเสียงเลยละ จะเลินละ ขอไปปรับเสียงกันนะ
ไปไม่กล้าหรอกกูว่า
มึงมึงไม่ต้องเอามาเล่นมึงเอาไว้ประดับทางเชื่อกูเถอะ
มาแล้ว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 
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยกูจะกูว่าจะบอก
ไปไม่กล้าหรอกกูบอกเลย
เอาไป
ห้าร้อยเก้าขายได้เท่าไหร่พี่ห้าร้อยเก้าห้าร้อยเก้าขายได้เท่าไหร่
ว้าว
ไอ้กูมืดเลย ทำไมเซ็ตกูมันเกาะจังวะไอ้
ห้าร้อยซอง
ใส่แค่เก้าแม่งโคตรเกาะเลย แล้วกูจะถึงเก้าสิบเนี่ยไอ้เหี้ย
แค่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 จาก
ใครปลอมมาให้ไอ้นั่นอ่ะ
ถ้าเราโอพีอาศัยมึง
ขอดูปืนหน่อยขอดูปืนหน่อย
จะดูปืนอะไรล่ะก็นี่ไงปืนอะไร
แล้วแล้วมึงซื้อกูบวกอะไรซื้อของจากกู
แค่อะไร
ประมาณนั้นปะ
หาไม่มีไร
เหี้ย
เออของมันวะงง
ทิ้งทำไมวะ
ขายกูขายให้
ดูเซ็ตไหมดูเซ็ตได้ไหม
โอ้
โอ้ใส่ไม่กล้านี่หว่าโอ้นึกว่าจะแน่โอ้ไม่กล้า
มึงซื้อมึงซื้อไปบวกอ่ะมึงซื้อไปบวกอ่ะ
นึกว่าจะ
ไอ้เหี้ยมือนั่นน่ะ
นึกว่าจะแน่ไปโอ้มีใจสักเปล่าเล่นไม่กล้าเลย
ไอ้เหี้ยมึงเรียนระวังโปรด้วยไอ้เหี้ยแม่งโปรบิน
ใครบินวะใครโปรบิน
คนไหนคนไหน
กูลงไปเจอโปรไหนเหี้ยแม่งเจอโปรบินด้วยเอ็มโซนเอ็มโซนอะไรนะ
กูแอดแบนหมดแล้วโปรบินอ่ะ
โปรบินแม่งเล่นอย่างโง่แตกอ่ะ
แอดมาพี่โป
โอ้โห
แล้วกู
มึงดูมึงดูใครใครหลบหลังกูอะไรครับเนี่ย
เอออย่าใส่กลัววะ
อะไรตัวพ่อไหน
ไอ้กลัวนี่หว่านึกว่าจะแน่
ใช่ครับผม
นึกว่าจะแน่
พอดี
พอดีว่าไฟไก่ไม่กล้า
มีพวก
กะโหลก
เหี้ยไปเหี้ยแม่งคิดขางูเหี้ยกันไปเหี้ยพวกมึงยิงกันไม่ตายหรือพวกมึงเปิดเปิดก๊อตไว้เหี้ยเหี้ยบอก
ฮัลโหลเซตมาถึงเท่าไหร่ครับเซตมาถึง
เก้าเก้า
เก้าเก้าเฉยครับเก้าเก้าเฉยเก้าเก้าเฉย
เออกูพูดผิด
เก้าเก้าเฉยเก้าเก้าเก้า
เปลี่ยน เมียกูมันเอาเซ็ตกูไป
ในอนาคตก็มีไทยมาบวกหนึ่งอ่ะ
ว่าว่า
เอาดิน้องชายเอาดิ
เฮ้ยมึงต้องปืนทำไมไอ้มึงต้องรอทำไมอ่ะ
มึงเจอปืนสามร้อยบวกแปดไอ้เหี้ยมึงเจอปืนสามร้อยบวกแปดเจออะไรหนาวทำไมมึงไม่อยู่
โอ้โห โอพีอ่ะอย่างชอบ
เล่นไปกูก็พบเหี้ยมึงเจอเพชรเก้าสิบบวกแปดไอ้เหี้ยโอ้ถ้ากูไม่แตกไงล่ะเจอปืนสามร้อยบวกแปดไงล่ะเจอไป ดูภาษาที่ยังหลายรอกูดูดู
เฮ้ยเซ็ตไฟเซ็ตละเท่าไหร่วะ
เป็นละร้อยตอนนี้ไงลดละแปดสิบเก้าสิบ
เออเดี๋ยวเล่น
ปืนปืนปืนละสิบใหม่กูไปโดของมานี่กูแลกใส่แลกขวดตัวใส่แล้ว
โอ้มันจะแลก
กูโดมาสี่กระบอก
พวกเจอพี่แม่งมือว่ะ
เดี๋ยวฆ่ามึงได้ปืนสามร้อยไอ้ไซเอสใหม่มา
มันก็ยิงสายแตกกันหมดแล้วแหละถ้ามันลุมมาถ้าหนึ่งก็พอแล้วอยู่มันไม่ได้ถึงเวอร์วังอลังการ
เฮ้ยโหลโหลจะรับ
มันไม่ได้แบบอะไรบ้าง
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
รับเตี้ยเวทีดิ
อยู่ด้วยพี่อยู่
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันจะมีคลิปที่กูโพสไปสองสี่เอาไม่ลง
ไอ้เหี้ยมีแต่ผู้หิวมีแต่ผู้หิว
ตัวอะไร
รับรับที่เพิ่มมีรับที่เพิ่มมี
กูเล่น
ตัวละครอะไรวะนะ
พันไม้
ไหนไหน
ไม่ให้
มีดมึงเท่ว่ะ
ไม่สายไปเนี่ยกูไม่ให้ดูรอกูไว้กูเล่นพันใหม่แค่นั้นแหละ
ตอบไม่ได้ตอบไม่ตอบไม่หาย
ประเทศเดียวได้
ไม่ให้
เฮ้ยมีแต่คนหิวมีแต่คนหิว
โอ้ยอย่างบาง
เอามันดิเอามันดิ
มีแต่คนหิวมีแต่คนหิว
เอามันดิเอามันดิไอ้เพื่อนเพื่อนพอที่เลยไอ้เหี้ยพวกกันพวกกันเราพวกกันเองจำไม่ได้หรอเราเป็นที่กันนะดูเป็นแต่
ตีกันหมดเลย
เป็นที่กันนะเราจำไม่ได้หรอ
หาเพื่อนเตี้ยผมหาเพื่อนเตี้ยเล่น
เที่ยวมีโอเคอยู่ด้านบน
ยิงกูไม่แตก
เลย
ด่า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 เลยก็แบบแย่ด่ากันแล้ว
ยิงกูไม่แตกยิงกูไม่แตก
ไม่มีตัวพลังนะ
ว่ากินตลอดนะถ้าใส่ไม่แตกไอ้
เฮ้ยนั่นมันคานอนด้วยเหรอ
เฮ้ยพวกมึงอยู่บ้านอยู่บ้านอยากได้อยากโดนอยากโดนไฟจิ้มที่หน้าว่ะไอ้เหี้ย
ไป
เอ้ยโอ
อยากโดนไฟ
อยู่ด้านบนโอพีอยู่ด้านบนโหล
โอพีคือเส้นอะไรวะโอพีคือเส้นอะไร
โอพีห้าร้อยอยู่ด้านบน
ขอแรกได้ป่ะล่ะ
เอาอะไร
ขอแรกตัวใช่ไหม
งั้นมึงยิงไปงั้นมึงยิงไปกูรอดูกูรอเก็บถ้ามึงแตกกูเก็บ
ผมอยากได้ผมอยากมาเล่น
ถ้ามึงแตกกูเก็บแค่นั้น
ยิงเราไปยิงกับกู
มึงเอาไปยิงเลยไม่เอากูกลัวแตกใช่ไหมเขาละโอ้รีบเข้าเกินไปออกไป
ไม่ได้ใช้โล่หรอกมันก็แตกแล้ว
มีดโหดไอ้เหี้ยสว่าสว่าจันไร
เหี้ยโดนแป๊บเดียวตายแล้ว
สว่าจันไรนี่ไปไทยโลกนี่ไทยเหี้ย
กันน้องกันน้องกันน้องมึงเคยเยอะต้น
เนี่ยใครยิงเหี้ยมันนี่มามามา
เฮ้ย
เมียจ๋ามา
มึงไปวัดกับมีดมันเลย
เอามาก่อนดิเอาเยี่ยนี่ก่อนดิมาดิตีกันดิมึงเอา
ปิ้ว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 กลัวดิกลัวดิเจอปืนสามร้อยกลัวดิดุ้งดิดุ้งดิกลัวกลัวดิปืนสามร้อยกลัวดิกลัวดิ
เออคุยพูดแบบไม่ใช่ปืนสามร้อยป้าเล่นกูเปล่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ฮะมือมือไม่กูยิงแตกเดี๋ยวเปล่า
คือหนึ่งข้อในปืนสามร้อยโอพีกันตู้มือควาย
ลองปะล่ะลองปะล่ะ
ไม่ลองไง
ตีกูตีกูตีกูตีมาตีมา
ตีด้วยตีด้วยตีด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ของกู
สองก้อนสองก้อนคือสองเลย
มึงจะโง่ดิบื้อมึงจะบื้อดิ
สองก้อนคือสองอะไร
จะทำจะทำโง่จะทำโง่ไม่ชอบ
พอดีโง่แล้วอ่ะ
กรอบไปดิกรอบไปดิ
ไม่ออกกล้วยแต่
เล่นเป็นสามร้อยอ่ะอาจจะกล้าเล่นอาจจะ
เอาไม่เหยียดกู เนี่ยผมผมจะเอาผมจะมาเล่นกับพี่กับพี่มีตัวนั้นไปพี่ก็ไม่ได้เอาใช้อยู่ดีอ่ะมาหาแค่ศูนย์หนึ่งแต่ว่า
ไหน
ได้ปะ
ไหนมาดูดิ
โอ้ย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 เล่นแต่ปืนแรงอ่ะ
มึงมาบวกกูเขาเก่า
ไม่ ไม่ตายหรอกพวกนี้มันมือมันโง่มันโง่
จุกเป็นหมา
มาแลกกับของมาแลกนี่มันโง่นี่มันโง่
ไอ้ดิไอ้ดิจุกเป็นหมาจุกเป็นหมา
ตัวนี้มันไม่มียศเลยว่ะ
จะเล่นกันไม่อยากสบเนี่ยอ๋อเล่นเล่นเล่นเว้ย
ขอเป่าขอยิงสองตัวสองตัว
อ้าว
ขอตัวขอตัว
เขาอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ยิงไงยิงไงยิงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวถอยวะ
ถอยตัวหนึ่งถอยตัว
วันนี้ได้เอส
มันไม่เล่นกันอ่ะ วันนี้น่าจะเล่นนะ
มีเจ้าหน้าที่
นั้นนั้นนั้น
พ่อ ระเบิด
หิวเก็บเลย
อ่า
เก็บเลยไม่ว่า
ขอบ้างขอบ้าง
เก็บเลยเก็บเลยไม่ว่า
อย่าเก็บเป๋าอย่าเก็บเป๋าอย่าเก็บเป๋า อย่าเก็บกระเป๋าอย่าเก็บกระเป๋า เอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
ผมไม่ได้เก็บนะผมไม่ได้เก็บ
เก็บแล้ว
เฮ้ยกดกระเป๋าคืนกูเลย
หนูเก็บแล้วค่ะพี่ หนูขอหนูขอ
เอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
หนูขอเขาหนูขอ
ใครได้กระเป๋าไปขอคืนนะขอคืนนะ
หนูได้ซื้อมาใหม่ดีซื้อมา
เอามาเอากระเป๋าให้ดิ
ซื้อมาใหม่
เอากระเป๋านะ นิ้วกูจะแจกเลย มันก็ไปหายิงมันเนาะ โอ้มึงหิวได้มึงหิวไปสัตว์ ว่ากูจะแจกห้าร้อยแม่งไม่ต้องแจกละ
ให้กูมีสองให้เวน
กระเป๋ามา
เออเอากระเป๋า
ไม่มีจีซีซื้อเหรอ
กูระเบิดของรหัสไก่ให้หมดก่อนเดี๋ยวกูเอารหัสหลักมาระเบิดห้าร้อย
ซัก
ดิ้น ดิ้นเลยดิ้นเลย
กูแจกให้คนละเพจพอ
โอเค
กูให้มึงเลยเด็กน้อย
เอาพี่อะไรไม่ให้อ่ะ
เจ็ดอะไรนี่
ผมไม่มีเส้นไหนก็เข้าเลยอะ
นี่ก็ไม่ให้กูเหี้ย สัก ทำไมให้กูซักเอ้ยไปเลยเหี้ย รอยิงมันก็ได้วะ
เย็นเย็น
ตลกเหี้ยจับเกยตูนเนี่ย ตลกไร
นี่ห้าร้อยเก่าหรือห้าร้อยใหม่วะ
ตลกไรจับเกยตูนเนี่ย
กูยังชอบ
ได้มาสองหมื่น
เบ็ดเกยตูนเลยตุ๊ด
สองหมื่นเองเหรอ
เกยตูดน้ำแต่คารูรูตูนไม่รู้เรื่อง
เจริญเจริญนะ
เจริญเจริญเด้อ
ลูกดอกอะไรวะเนี่ย
เออเหี้ยแล้ว
ได้ไปเท่าไหร่อ่ะ
เหี้ยไหมเรามีเรามีสอง เฮ้ยกูติดบั๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อโอ้โหอุตส่าห์ช่วยยิงลอกกูมืดเลยอุตส่าห์ช่วยยิงลอกกูมืดเลย
เจริญเจริญเด้อ
จะตั้งโลขนาดนั้นกูไม่ออกก็ได้เฮีย เจริญเจริญเด้อ กู
ต้องงี้
ฮะไม่หายเลยเด้
แม่งลอกกูทุกเม็ด
แค่นั้นแค่นั้น
จัดแม่งลอก
โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ